วันนี้คุณป้านึกคืออารมณ์ดีชวนพี่โน่ออกไปหาซื้อของกินที่เซ็นทรัลลาดพร้าวทุกคน วันนี้เขาจัดงานขายสินค้าแบบของกินน่ะ ก็เลยชวนพี่โน่ไปกะว่าจะแวะแป๊บเดียวก็เลยไม่ได้แต่งชุดหล่อๆให้พี่โน่เลย เลยสวมแค่สายจูงแล้วก็พาพี่โน่ขึ้นรถออกมาป๊าดอากาศดันเย็นหน่อยๆพี่โน่ก็เลยตัวหนาวหน่อยๆป๊าก็เลยต้องโอบอุ้มกอดพี่โน่แบบนี้ <laughs> ดูท่ากอดพี่โน่พิสดารล้ำลึกจริงๆมีแต่คนถามป๊าทำไมไม่ใส่เสื้อให้โน่โน่หนาวหรือเปล่าโอ้ยขอโทษลูกหนาวหน่อยนึงแต่ป๊าก็กอดน้องแทนละทุกคนไม่ได้ตั้งใจกะว่ามาแป๊บเดียวโอเคเดี๋ยวเรารีบซื้อของกินแล้วก็รีบกลับเลยนะพี่โน่นะของกินเพียบเลยทุกคนวันนี้คุณป๊าก็ได้เป็นอะไรนะกุ้งดองซีอิ๊วมาแล้วก็ได้เป็นกุ้ยช่ายนึงโอ้ยได้ลูกชิ้นปลาเดี๋ยวของกินเพียบเลยอ่ะทุกคนของโน่ไม่ต้องกินเนาะโน่กินหนมเนาะป้าเอาขนมมาให้พี่โน่พี่โน่กินหนมเนาะแวะซื้อข้าวแล้วก็ซื้อขนมไปฝากคุณยายแป๊บเดียวนะพี่โน่นะโอเคนะรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะใกล้เสร็จแล้วนะต่อคิวแป๊บเดียวนะครับ
อ่าซื้ออะไรจ๊ะ
ลูกชิ้น
อ่าลูกชิ้นโน่จะกินลูกชิ้นหรือว่าโน่จะมุด
ไม่โน่จะเอาโน่ทำลูกชิ้น
เอาโน่ทำลูกชิ้นได้อยู่นะ
ลูกชิ้นแมว แข่งกับลูกชิ้นปลา
<laughs> อ่า อืมหน้าเหวี่ยงขั้นสุด อืม
น้องเมียวเมียวเสร็จสิ้นภารกิจการซื้อหาของกินแล้วทุกคนไปกำลังกลับแล้ว นะครับปามี่เป็นไงบ้างได้อะไรบ้าง เต็มบ้านเลย อ่ะไปถึงเวลากลับบ้านแล้วทุกคนไปดีกว่า บ๊ายบาย